การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดเสวนาวิชาการเตรียมรับมือการขยาย Solar Rooftop นะครับหรือว่าการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาทั้งภาคอุตสาหกรรมและครัวเรือนครับ นายดุสิตวิยากรนะครับขอไปครับนายดุสิตวิยาพรผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นประธานเปิดงานเสวนาวิชาการโดยมีตัวแทนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้ารับฟังเป็นจำนวนมากถึงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาหรือว่า Solar Rooftop นะครับซึ่ง พี อี เอ ในฐานะเจ้าของระบบโครงข่ายพลังงานที่มีผู้ขออนุญาตเชื่อมต่อระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเขาบอกว่าระบบนี้เป็นเทรนด์ที่เข้ากับภาวะปัจจุบันครับที่ผู้ใช้ไฟหันไปใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังสามารถลดค่าไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าปัจจุบันทาง พี อี เอ ให้การสนับสนุนการจัดงานเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคครัวเรือนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการโซล่าภาคประชาชนซึ่งทางการไฟฟ้าเปิดรับซื้อหน่วยที่ผลิตจาก Solar Rooftop ที่เหลือจากการใช้งานหน่วยละ สองจุดสอง บาทก็คือ
ครับ
สองบาทสองสตางค์ค่ะจากภาคครัวเรือนกลุ่มโรงเรียนสถานศึกษาโรงพยาบาลและกลุ่มเกษตรกรที่ใช้ Solar Rooftop อีกด้วยนะคะก็ถือได้ว่า
ครับ